เป่าให้รักเสกให้หลง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คิวงานของน้องซันวงศธรวันนี้มาเตือนแม่ๆอีกครั้งนะคะ วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องซันวงศธรชาวจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงอย่าลืมไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ ที่ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ งานวันมะม่วงนะคะ และของดีอำเภอปากท่อค่ะณ ว่าที่การอำเภอปากท่อจังหวัด ราชบุรีนะคะ น้องขึ้นเวทีสามทุ่มครึ่งค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพลงเป่าให้รักเสกให้หลงของน้องซันวงศธรด้วยนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ ห้า แล้วค่ะ ของเพจลูกทุ่ง รักไทย เก้าสิบ นะคะ ยินดีด้วยค่ะ นี่นะคะ สิบ อันดับเพลงดังนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ น้องซันอยู่อันดับที่ เก้า สัปดาห์นี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่อันดับที่ ห้า แล้วค่ะ ก็สัปดาห์ต่อไปขอให้อยู่อันดับหนึ่งนะคะ ยินดีด้วยกับน้องซันอีกครั้งค่ะ จะเป่าให้รัก จะเสกให้หลงนะคะ แม่ๆไปฟังกันเยอะๆนะคะ ไปขอเพลงกันเยอะๆนะคะ ที่ลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ค่ะ มาต่อกันด้วยแคปชั่น เก๋ๆ แคปชั่นสั้นๆ จาก Facebook ซันวงศธรนะคะ ไอติมหวานเจี๊ยบ แต่ซันหวานกว่า แล้วก็ฮ่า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 นะคะ เห็นไหมคะแม่ๆ เนี่ยค่ะ เป็นคนขี้เล่นมากๆนะคะสำหรับน้องซันวงศธรก็จะมีความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ละคนนะคะแม่ๆเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ความน่ารักของแต่ละคนนั้นไม่ซ้ำกันค่ะ ตามมาดูนะคะ ความป่วน กำลังเสกแม่สุอยู่นะคะ ตอนนี้เสกให้แม่สุ เป่าแล้วก็เสกให้แม่สุรักแม่สุหลงนะคะ ดูแม่สุสิคะเห็นไหมโอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะไอ้เรื่องแกล้งเนี่ยค่ะ น่ารักนะคะสำหรับน้องซันเนาะดูนะคะแม่ๆ ใครอยากดูโมเมนต์โมเมนต์น่ารักแบบนี้นะคะ เข้าไปได้นะคะที่ Facebook น้องซันไมค์ทองคำเจ็ดค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องซันไมค์ทองคำเจ็ดซันวงศธรนะคะ แล้วก็ลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะที่ปากท่อราชบุรีขึ้นเวทีสามทุ่มครึ่งค่ะ ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ